สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง EZVIZ นะครับผมตัวนี้เป็น EZVIZ Smart Home Camera เป็นโมเดลตัว C หก N Pro สอง เค นะครับผมตัวโมเดล C หก N เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นมากนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว สอง เค นะมันจะมีโมเดล C หก N ธรรมดานะครับ C หก N ธรรมดาก็จะเป็นตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี สอง ล้านพิกเซลนะตัวนั้น สอง ล้านพิกเซลนะครับผมแต่ตัวนี้มันเป็นตัว Pro ความชัด สาม ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ตัว Pro เนี่ยมันจะมีปุ่มโทรออกด้วยนะต่างกันที่ความชัดแล้วก็ปุ่มโทรออกนะตัวนี้เป็นตัว Pro นั่นเองส่วนราคานี่ก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับผมถ้าอัปเกรดได้เนี่ยผมเชียร์เอาตัว สาม ล้านดีกว่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตัวเนี้ยแอปพลิเคชันใช้ง่ายไม่มีโฆษณานะครับในราคาแบบถูกมากนะแอปพลิเคชันไม่มีโฆษณาแล้วก็ใช้ง่ายมากนะครับตัวกล้องเนี่ยเวลาเรียกดูภาพนะครับระบบตรวจจับคือแม่นยำเวลาเรียกดูภาพย้อนหลังก็เรียกดูง่ายนะมีให้เร่ง speed ตัวเนี้ยมีให้เร่ง speed มากสุดคือ สิบหก เอ็กซ์ เลยนะครับผม slow ภาพได้แค่ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ นะครับได้แค่ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ แต่ว่าเร่ง speed ได้ สิบหก เอ็กซ์ นะครับถือว่าไม่แย่นะส่วนมากเราจะไม่ค่อย slow อะไรอยู่แล้วนะครับ slow ถือว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าเร่ง speed เวลาดูภาพย้อนหลังเนี่ยผมว่าจำเป็นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ใช้ดีนะระบบตรวจจับค่อนข้างจะแม่นยำนะครับมีระบบตรวจจับมนุษย์ที่แถมมาให้นะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับกล้องตัวนี้ราคาไม่สูงนะครับผมราคาหลักร้อยถูกมากนะครับได้มาฟังก์ชันประมาณนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูเดี๋ยวลองมาดูกันว่าในกล่องแล้วก็แถมอะไรมาให้บ้างแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีติดตั้งด้วยนะของค่าย EZVIZ เนี่ยผมไม่ได้ทำมานานละผมทำตั้งแต่แบรนด์ออกใหม่ๆนะครับผมแล้วผมก็หยุดทำไปนะครับวันนี้ก็เลยลองมาทำ EZVIZ ตัว C หก N Pro สอง เค ดูบ้างแล้วเดี๋ยวลอง unbox มาดูกันนะครับผมแล้วในกล่องก็แถมอะไรมาให้บ้างตัวนี้ผมลองทดลองเล่นดูแล้วนะให้ทุกคนทายนะครับผมตัวนี้ผมได้มาในราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะผมได้มาในราคาหลักร้อยคือถูกมากนะครับผมกดโค้ดส่วนลดได้เยอะมากนะครับโอเคก็จะมีเอ่ออะแดปเตอร์นะอยู่ในกล่องนี้ทีนึงนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวกล้องกันนี่หน้าตาของเจ้าตัวกล้องนะครับมีคู่มือมาให้ครบเลยนะครับก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษทุกภาษาเลยภาษาจีนก็มีนะผมดูงานประกอบแล้วเนี่ยของ EZVIZ อะกับกล้องแบรนด์ของ Hikvision ตัวเนี้ยงานเหมือนกันเปียบเลยนะครับในกล่องเขาให้อะไรมาอีกก็จะมีสายเสียบไฟเลี้ยงตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี A to C นะครับผมสายยาวประมาณเมตรครึ่งนะโดยประมาณนะครับงานดีมากนะครับพลาสติกวัสดุสายคืองานดีแบบดีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวดูเขาให้อะไรมาอีกนะฮะมีสติกเกอร์นะครับเอาไว้ mark จุดเจาะรูยึดกล้องนะครับโอเคอันนี้คือ support ของ EZVIZ นะ นะครับ อารมณ์แบบ กล้องเสียหรือมีปัญหาก็ติดต่อฝ่าย support ได้ โอเค มีพุกมีน็อตมาให้ครบเลย มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์จะเป็นทรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ห้า วัตต์ เป็นช่องเสียบแบบ ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็มีขาจับของ ตัวกล้องมาให้นะครับ ขาก็จะเป็น สาม รูนะครับ จุดยึด สาม จุด แบบนี้นะครับ ใต้ตัวกล้องก็จะมี คิว อาร์ Code เอาไว้ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเข้าแอปพลิเคชัน ตัวนี้ติดตั้งง่าย ติดตั้งง่ายนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูในรายละเอียดของ เอ่อ สเปคของตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นความชัด เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบหก พี มี เอ่อ ระบบตรวจจับคน ปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับผม ช่องเสียบ เอส ดี Card อยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่นะครับ ช่องเสียบ เอส ดี Card นะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ เอส ดี Card ให้ดูนะ เอาด้านตัวหนังสือนะครับ คว่ำลงนะ เอาทองแดงหงายขึ้นนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยให้ถึงล็อกนะ มันจะมีล็อกนะครับผม เวลากดเข้าไปกดให้ถึงล็อกด้วยนะครับ พอล็อกปุ๊บก็ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะ จุดหมุนนะ จุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีลำโพงนะครับ ด้านหน้ามีไมค์นะ เป็นรูไมค์นะครับ มีระบบไฟอินฟราเรด กับไฟ แอล อี ดี ทำงานแยกกันนะ ระบบไฟ แอล อี ดี เห็นดวงเล็กๆ แต่แรงมากนะครับ ถ้าเปิดไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นภาพสีได้นะครับ แต่ว่าก็จะไฟก็จะแยงตาหน่อยๆนะ มีลำโพงอยู่ด้านหลัง มีช่องเสียบไฟเลี้ยง รุ่นนี้มีช่องเสียบแลนด้วยนะครับ มีช่องเสียบแลนด้วย ด้านใต้ก็จะเป็นตัวล็อกยึดกล้องนะครับผม เราสามารถเอาไปตั้งนะครับ เอาไปตั้งแบบนี้ได้ หรือเอาไปเสียบบนหลังคาแล้วคว่ำหัวลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ติดตั้งไม่ยากนะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดู เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตัวกล้องในภาพมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งยากแค่ไหนนะ เดี๋ยวลองไปดูกัน ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันของ EZVIZ นะครับผม นี่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเสียบไฟเลี้ยงนะ เสียบไฟเลี้ยงเสร็จปุ๊บนะครับ รอให้กล้องทำงานนะครับผม
กรุณาใช้แอป EZVIZ สำหรับการตั้งค่า Wi-Fi ค่ะ
ตัวกล้องจะพูดเป็นภาษาไทยนะครับผม ติดตั้งไม่ยาก ติดตั้งง่ายมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ ผมจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมให้เราเข้าแอปพลิเคชันนะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับผม ให้ลงทะเบียนเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอลงทะเบียนเข้าระบบเรียบร้อยก็จะเจอกับหน้าตานี้นะครับ ใน ในหน้านี้เนี่ยผมจะมีกล้องที่ผมไม่ได้เปิดอยู่หนึ่งตัวนะ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับผม ผมไม่ได้เปิดนะ ยังไม่ได้ลบกล้อง ยังไม่ได้รีเซ็ตกล้องนะครับ ก็จะมีกล้องอยู่หนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรนะ วิธีการติดตั้งนะครับ ให้กดบวกทางด้านขวาบนนะครับ มันจะมีการติดตั้งได้หลายแบบหลายวิธีเลย เดี๋ยวผมจะเลือกวิธีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ กดสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ไปสแกนที่ใต้กล้องตรงนี้นะครับ มันฟ้องว่าเพิ่มอุปกรณ์เจออุปกรณ์หนึ่งตัวนะครับ เป็น ซี หก เอ็น ตัวนี้นะครับ กดติ๊กถูก อุปกรณ์เปิดอยู่กดต่อไป คำอธิบายก็ประมาณว่าเอ่อ Wi-Fi กล้องมือถือให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ กดเริ่ม ติ๊กถูก โปรดยืนยันว่าอุปกรณ์ไม่ได้เชื่อมต่อผ่านสายอินเทอร์เน็ตและไฟ แอล อี ดี นะครับ ไม่ได้เสียบสายแลนนะ ผมจะเชื่อมผ่าน Wi-Fi กล้องนะครับ กดต่อไปนะครับ ไม่ต้องเสียบแลนนะ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เลือก Wi-Fi ของบ้านเรา ผมจะเลือก Wi-Fi ที่เป็น สองจี นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะ แนะนำให้เลือก Wi-Fi สองจี นะครับผม ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยว่ากล้องเนี่ยมันรองรับ Wi-Fi ห้าจี ไหม ให้เราเลือก สองจี เป็นหลักนะ นะครับ ผมเลือก Wi-Fi สองจี แล้วใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บ กดต่อไป มันบอกว่ามันเชื่อมต่อกับจุดใช้งาน เอ พี นะครับ มันก็ไปเชื่อมกับ Wi-Fi กล้องเองโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องทำอะไรเลย
กำลังเชื่อมต่อ
นะครับ
Wi-Fi โปรดรอสักครู่ค่ะ
อ่ารอ รอนะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า มันฟ้องว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้วนะครับ
การลงทะเบียนแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค พอมาถึงตรงนี้เราสามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ได้นะครับ ก็คือตั้งชื่อตัวกล้องเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็น ซี หก เอ็น ก็พอ ซี หก เอ็น โอเค นะครับ แล้วหรือเราจะให้ไปอยู่ในเอ่อห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องครัว เลือกได้หมดเลยนะครับ ผมสามารถตั้งชื่อได้จากตรงนี้นะ กดต่อไปนะครับ ผมจะไม่ตั้งชื่อ ผมจะไม่แก้ไขอย่างอื่นนะ ผมแค่ตั้งชื่อเป็นรุ่น ซี หก เอ็น ก็พอนะครับ กดต่อไป
การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับสู่การใช้งาน EZVIZ ค่ะ
ตัวกล้องจะพูดประมาณนี้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายมากนะ วิธีการเชื่อมต่อก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผม พอมาถึงหน้านี้เดี๋ยวผมจะสอนทริคเล็กๆในการใช้งานของกล้อง EZVIZ นะ อ่า เราก็มาเช็คว่าโซนเวลาเนี่ยถูกต้องไหมนะครับ ต้องเป็นบวกเจ็ดนะ ฮานอย กรุงเทพ แบงคอก ฮานอย จาการ์ตา นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะ ให้เลือกเป็น แบงคอก ฮานอย จาการ์ตา นะครับ บวกเจ็ดนะ แล้วก็รูปแบบวันที่ก็เป็น ดี ดี เอ็ม เอ็ม วาย วาย เราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ Easy Cloud จะช่วยให้เก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้จะใช้ Cloud หรือไม่ใช้ Cloud ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากทดลองใช้ฟรีก็ติ๊กถูกไปนะครับ แต่ผมไม่ติ๊กนะ หรือจะติ๊กก็ได้นะครับผม แล้วก็การกลับภาพสามารถกลับได้ที่ตั้งค่าตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับคือทริคการติดตั้งกล้องนะ คิว อาร์ Code ของอุปกรณ์นะครับ ให้กดบันทึก ให้กดบันทึกไว้นะครับ มันจะบันทึกรหัสของตัวกล้องลงมือถือเรานะ เพราะว่ารหัสของตัวกล้องเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆ คิว อาร์ Code ที่อยู่ใต้กล้องตรงนี้ ซึ่งมันตัวเล็กมาก มันตัวเล็กมากจนเราจะอ่านไม่ออกนะครับ ถ้าเรากดบันทึกตรงนี้ มันจะบันทึกเข้ามือถือเรา ทำให้เรารู้รหัสของตัวกล้องนั้นๆนะครับ ให้กดบันทึกนะ พอกดบันทึกเสร็จแล้วกดต่อไป ตรงนี้รหัสเนี่ย เราสามารถตั้งรหัสใหม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ต้องการตั้งรหัสตอนนี้นะ ยังไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ กด ยกเลิกไป มันก็จะเข้าระบบแบบนี้เลย มันก็จะเข้าระบบได้ทันทีเลยนะครับ รหัสยังไม่ต้องตั้งก็ได้นะ ทดลองใช้ฟรีเจ็ดวัน ตรงนี้ผมจะไม่ใช้นะ ผมจะไม่ใช้ระบบคลาวด์นะครับ ผมจะใช้เป็น Memory Card นะ กด ปิดไป โอเคนะครับ กล้องใช้งานได้ทันทีประมาณนี้เลยนะ นะครับ สั่งหมุนซ้ายหมุนขวาได้จากตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ วิธีการตั้งรหัสกล้อง ถ้าเราต้องการจะตั้งนะครับ ให้ไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟือง แล้วก็ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เข้ารหัสวิดีโอมันเปิดไว้ ถ้าเปิดไว้นะครับ เวลาเราแชร์กล้อง เราจะต้องเอา รหัสของเจ้าตัวกล้องเนี่ย รหัสเดิมๆนะที่ติดกล้องเนี่ย เอาไปใส่ ในเครื่องที่แชร์ด้วยนะครับ ถ้าเรา ต้องการสะดวกให้จำง่ายๆ เราต้องการจะเปลี่ยนรหัสนะครับ กดเปลี่ยนรหัสตรงนี้ กดแก้ไขครับ มันจะถามรหัสผ่านเดิมนะครับ รหัสผ่านเดิมก็คือรหัสตัวกล้องนะครับ รหัสตัวกล้องที่เรากดบันทึกไว้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือรหัสของตัวกล้องนะ เราก็สามารถเอารหัสยืนยันตรงนี้เป็นรหัสเก่าของกล้องได้เลยนะครับ เอาไปใส่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ รหัสผ่านเดิม มันคือรหัสกล้องนะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไป นะครับ ต้องมีความยาว แปด ตัวอักษร ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเลขนะครับ เขาจะให้ตั้งความยาว แปดถึงสิบหก ตัวนะครับ แล้วก็ แปดถึงสิบหก ตัวเนี่ยจะต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษบนตัวเลขนะ จะต้องมีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขนะครับ ประมาณนี้ แปด ตัวขึ้นไปนะ แล้วก็ พิมพ์รหัสผ่านของคุณอีกครั้งก็คือรหัสผ่านใหม่ให้พิมพ์สองรอบนะครับ ประมาณนี้เราก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้เลย นะ ประมาณนี้นะ ตัวกล้องมีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรบ้างนะ มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ อยู่ข้างล่างนะลูกเล่นอ่ะ มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ตรงนี้เอ่อ เป็นจอยสติ๊กนะครับ สามารถสั่งหมุนซ้ายหมุนขวาปรับขึ้นปรับลงได้จากตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็พูดผ่านกล้องได้ด้วย ฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลเช็คฮัลโหลเช็ค
ตัวนี้เสียงดังฟังชัดมาก เสียงดังแบบดังเลยนะครับ แล้วก็เลนส์ก็ ไม่อึดอัดไม่แคบนะครับ ความชัดสามล้านพิกเซล เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูด้วยนะครับ ความละเอียดมันสามารถเลือกได้ สี่ แบบนะครับ เป็นเอ่อเป็นความละเอียดสูงสุดนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี High Def นะครับ แล้วก็มาตรฐานนะครับ ผมจะเลือกเป็นความชัดสูงสุดเลยนะ Sleep นะครับ มันก็สามารถสั่ง ปิดการทำงานของตัวกล้องได้นะครับ มันจะไม่บันทึกภาพนะ พอสั่ง Sleep ปุ๊บ มันจะไม่บันทึกภาพนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันทำงานก็กดปลุกให้ตื่นตรงนี้ นะครับ สามารถสั่งปิดกล้องได้นะครับ ตรวจสอบโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวกล้องสามารถล็อกจุดที่ต้องการส่องได้หลายจุดนะ มันก็จะหมุน pan ตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับ มันสามารถสั่ง pan ซ้าย pan ขวาอัตโนมัติได้นะครับผม อ่า ก็ลูกเล่นก็จะประมาณนี้เลย อ่า เดี๋ยวลองมา test ฟังก์ชันโทรออกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ EZVIZ C หก N Pro สอง เค นะครับ ตัวนี้เป็น C หก N Pro สอง เค ลูกเล่นฟังก์ชันที่เหนือกว่าตัวธรรมดาก็จะมีฟังก์ชันโทรออกนะครับ แล้วก็ความคมชัดของภาพ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะ เดี๋ยวดูนะ ผมปิดการแจ้งเตือนปิดหน้าจอไปทุกอย่างละ พอกดปุ๊บ มันจะมีเสียงโทรออกนะครับ ถ้ากดไม่ติดให้กดใหม่นะ กดค้างไปสักแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ มันจะไปเด้งที่มือถือเราแบบนี้เลย มันจะไปแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ พอเรากดรับปุ๊บ ฮัลโหลเช็ค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม มันเสียงมันก็จะสะท้อนหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันกับอุปกรณ์นะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เป็นการโทรคุยสองทางจากกล้องมาหาแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สามารถวางสายได้ปุ๊บ ตัวกล้องก็จะมีเสียงตัดสาย แบบนี้นะครับ การใช้งานฟังก์ชันโทรออกก็จะประมาณนี้เลยนะ ใช้งานไม่ยากนะครับ กดโทรปุ๊บ แจ้งเตือนที่มือถือทันที เดี๋ยวผมจะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูนะครับผม ใครสนใจสั่งซื้อกล้องรุ่นนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ตัวกล้องราคาถูก แค่ได้ฟังก์ชันปุ่มโทรออกในราคา สามร้อยกว่าบาทนี่โคตรคุ้มละ แล้วก็ราคามันจะขึ้นหรือลงขึ้นอยู่กับโค้ดส่วนลดที่พวกคุณกดได้นะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูภาพกัน
ในใจมาแล้วนะ เสียงเสียงต้องนึกถึงเสียงนักข้อมูล บอก อืม ไม่ผมจะหมด เปอร์เซ็นต์ ทำงาน เออลองฟังลองไปนั่งสมาธิสักห้าถึงสิบ ไม่เสียง อะไรอ่ะ ส่งที่มึงแปะ วันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น R E R E